สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องวงจรไฟฟ้าของพัดลมรถยนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะของคือ พัดลมเนี่ยจะเป็นแบบมอเตอร์2สาย แล้วมันก็จะมีการทำงานเป็นแบบ2จังหวะ คือทำงานที่ ความเร็วครึ่ง speed แล้วก็ ความเร็วเต็ม speed นะครับ ลักษณะของวงจรนี้นะครับ จะมีการทำงานแบบ พัดลมเนี่ยทำงานตลอดเวลานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ พัดลมจะทำงานที่ครึ่ง speed ทั้ง2ตัวตลอดเวลา แต่เมื่อใดก็ตามที่ thermo switch ก็คือตัวที่วัดอุณหภูมิของน้ำในหม้อน้ำนะครับทำงาน ซึ่ง thermo switch นี้เนี่ย จะต้องเป็นแบบ NO นะครับ คือ normally open เมื่อมันทำงานปุ๊บมันจะช็อต นะครับ ก็จะทำให้วงจรเนี่ยแยกออกจากกัน ก็คือเป็นพัดลมที่ตัวที่1กับตัวที่2เนี่ย ทำงานที่เต็ม speed นะครับ ทีนี้ เราลองมาดูวงจรนะครับผม อันดับแรกก็คือเรามี รีเลย์อยู่3ตัวนะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่1กับตัวที่3เนี่ยนะครับ จะเป็นรีเลย์ชนิดเดียวกัน ก็คือเป็นรีเลย์แบบ4ขานะครับ แล้วก็ contact เป็นชนิด NO นะครับ ส่วนรีเลย์ตัวที่2นะครับ จะเป็นรีเลย์ชนิดที่เป็นแบบ5ขา โดยมี contact เป็นแบบ NO และ NC ในตัวนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ารีเลย์5ขาเนี่ยในตลาดบางตัวมันเป็นแบบ NO 2ตัวนะครับ แต่ในกรณีนี้เราจะใช้เป็นแบบ NO 1 NC 1นะครับ ทีนี้ก็ลอง มาดูวงจรนะครับว่ามีการทำงานยังไงนะครับ ก็คือเราต่อจากไฟเลี้ยงแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เข้าไปที่ขา 30 ของรีเลย์ตัวที่1กับตัวที่3นะครับ ผ่านฟิวส์ นะครับ ทีนี้ วงจร control ของพัดลมตัวที่1เนี่ยนะครับ ก็จะเอามาจากตัว switch on เมื่อเราใส่ กุญแจลงไปในรถแล้วก็ switch on เพื่อสตาร์ทนะครับ มันก็จะทำให้ contact ตัวนี้ติด นะครับ จากไฟจากขา 30 ก็จะวิ่งมา 87 นะครับ แล้วก็มาเข้าขั้วบวกที่พัดลม1จากนั้นขั้วลบก็จะมาต่อกับรีเลย์ตัวที่2ที่ขา 30 นะครับ ซึ่งในภาวะปกติเนี่ย thermo switch ยังไม่ทำงาน ขา 30 มันก็จะต่อมาที่ 87A นะครับ 87A ก็จะวิ่งมาเข้าขาบวกของพัดลมตัวที่2 แล้วพัดลมตัวที่2ก็จะต่อลงกาว ก็จะกลายเป็นว่า แรงดัน 12 โวลต์เนี่ยนะครับ ต่อให้กับพัดลมตัวที่1กับตัวที่2เนี่ยเป็นแบบอนุกรมกัน ก็คือเฉลี่ยว่าพัดลมตัวหนึ่ง มีแรงดันตกคร่อมประมาณสัก 6 โวลต์นะครับ ก็เทียบได้ว่า พัดลมเนี่ยทำงานที่ครึ่ง speed นะครับ ทีนี้ เมื่อใดก็ตามที่ thermo switch เนี่ยทำงานนะครับ ก็คืออุณหภูมิถึงนะครับ คือหม้อน้ำเนี่ยน้ำในนั้นมันร้อนจนอุณหภูมิมันทำงานปุ๊บ สวิตช์ตัวนี้ก็จะช็อตลงกาวนะครับ มันก็จะมีไฟเลี้ยงมาที่ตัวรีเลย์ที่ 3 กับไฟเลี้ยงมาที่รีเลย์ตัวที่2ใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้มันจะต่อผ่าน thermo switch ลงกาว ก็คือตัวนี้สวิตช์ก็ทำงาน จากเดิมรีเลย์ตัวที่ 2 ที่ 30 มาต่อกับ 87A มันก็กลายเป็นว่า 30 มาต่อกับ 87 นะครับ 87 ตัวนี้ก็ต่อลงกาว ก็กลายเป็นพัดลมตัวที่ 1 เนี่ย ได้ไฟเต็มเป็น 12 โวลต์แทนนะครับ ทีนี้ ไฟเลี้ยงพัดลมตัวที่ 2 เนี่ย มันก็จะไม่ได้จากรีเลย์ตัวที่ 2 แล้ว มันก็จะมาได้จากรีเลย์ตัวที่ 3 แทน ก็คือขั้ว 30 เนี่ยมาออกที่ขั้ว 87 แล้วก็มาต่อลงขั้วบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบลงตรงนี้ นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเมื่อใดก็ตามที่ thermo switch ทำงานจาก NO กลายเป็น Connect นะครับ พัดลมแต่ละตัวก็จะมีไฟเลี้ยงแยกจากกัน ก็คือทำงานเต็มที่ 12 โวลต์ ก็คือทำงานที่เต็ม speed นั่นเอง แต่เมื่อใดที่ thermo switch ตัดปุ๊บนะครับ วงจรมันก็จะวิ่งในลักษณะผ่านพัดลมตัวที่ 1 มาเข้ารีเลย์ตัวที่ 2 แล้วก็มาเข้าพัดลมตัวที่ 2 แล้วก็ลงกาวนะครับ วงจรนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีก็คือว่า วงจรนี้เหมาะสำหรับ ใช้กับรถที่อยู่ในเมือง ซึ่งมีการจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับ เพราะว่าพัดลมเนี่ยจะทำงานตลอดเวลา นะครับ มันก็จะช่วยระบายความร้อนได้ ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้ แอร์เราเนี่ย ไม่ต้องทำงานหนักมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็ช่วยระบายความร้อนไปในตัวด้วยนะครับ ข้อเสียก็คือพัดลมเนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลา ก็คือจะทำงานที่ครึ่ง speed หรือเต็ม speed แค่นั้นเอง แต่มันจะทำงานตลอดเวลา ก็คือ พัดลมมันก็จะมีสภาพเสื่อม ไวมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวงจรให้เป็นทางเลือกนะครับ เห็นว่าบางท่านมีคน สนใจอยากได้วงจรลักษณะแบบนี้ ผมก็ลองเอามานำเสนอนะครับ ก็ วิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ